มาทำไมเหรอ
เอาก็จะส่งค่ารถไปต่างประเทศไง
บอ
ส่งค่ารถไปต่างประเทศไง
ไม่พอค่ะไม่พอค่ะ
เอาเหรอไม่ว่าจะดึงมาใบหนึ่ง
เอามานับซื้อ
เอามานับไปซื้อ
อันนี้
ใส่ล่ะ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป
มึงไปได้ยัง
แม่สูบเฮาตกเปขาหัก ขาหักขาเปไปโรงพยาบาลแม่ สิไปใส่
ยุ่ง
เขาสีบายแม่แม่
ยุ่งกัดฉันค่ะ
มาไหวอยู่นี่ค่ะพอไปข้างใน
ไปข้างในค่ะ
บอไปข้างในเขาจะรอพิษไปอย่างนั้นหันบึ้มบัมบึ้มบัม
ฉันจะไปข้างในจ้าที่เรียนของฉันคือโซฟาค่ะ
ที่ตรงนี้ค่ะเชิญค่ะ
ยุ่งกัดกูนี่
เชิญมาไหว้แม่ตรงนี้นะคะเชิญคุณแม่ตรงนี้นะคะไม่ไปข้างในนะคะ
ไม่จะได้มาไล่ไปในท้อง
บอเขาบอกมีอย่างเขามีแต่ความจริงใจ
เอาไปตีตัวในสูลูกกูไหม
วันแม่ปีนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเพราะว่าเขามีแต่หนี้สินนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าแม่เนี่ยวันแม่12 สิงหาก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเงินไหลกองทองไหลมา สิ่งใดที่ผิดพลาดไปลูกคนนี้ก็ขอโทษขออภัยอะไรที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีไม่ว่าจะเป็นสิ่งอะไรที่มันผ่านพ้นไปแล้วก็ วันนี้ก็ต้อง บายแม่ด้วยจ้า
อโหสิกรรม
อโหสิกรรมแม่เร็ว
มึงด่ากูเมื่อวานนี่อโหสิกรรม
เรามือจะเริ่มไหม
โอเค ให้บางรายจะเลื่อนลุงเรื่องเด้ออะไรที่ ด้วยว่าแม่กับด้วยอารมณ์แม่อาจจะพูดแรงแม่ก็ อย่ากดแม่นะ
ไม่เคยโกรธแม
เออมึงยั่งด่ามึงอยู่เด้
ไปพรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่วันนี้ก็วันแม่ก็ขอให้แม่มีความสุข
โหสิกรรมด้วยว่าวาจาหรือว่าด้วยอะไรก็ช่างขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองค่ะรุ่งเรืองเอียงกะลำด้วยลำด้วยบ่ป่วยบ่เจ็บด้วยลูกหลานเด้อ
อะไร ไม่มีอะไรนอกจากสุขภาพแข็งแรงต่อให้เรามีเงิน
เอาเงินกูเนี่ยสู
ต่อ
กูอยากได้เงินเขาแจกเงินกันแม่
ให้เรามีเงินล้นฟ้า
โมเมนนี่บ่มีเลยนี่คือเอาเงินล้านให้คนอื่นอยู่
ต่อให้เรามีเงินล้นฟ้า เราก็ไม่มีความสุขหรอกแม่ถ้าเราเริ่มต้นจากสุขภาพก่อน
แต่เอาเงินให้แม่แม่ก็มีความสุขนะลูก
ไม่มันแบบว่า
เอาหยอก
นั่นแหละ รู้อยู่ว่าแม่น่ะไม่อยากได้เงินหรอกแม่อยากได้แต่ความสุข
เมื่อคิดตลกอีก
จริงๆเดี๋ยวแม่ก็เดินทางไปต่างประเทศแล้วไม่เดินหน้าไม่ใช่หรอ
จะไปอาทิตย์เดียวจ้าฉันต้องกลับมาจ้า
อะไรนะ
จะกลับมาทำไมเหรอ
เอาก็จะส่งค่ารถไปต่างประเทศไง
บอ
ส่งค่ารถไปต่างประเทศไง
ไม่พอค่ะไม่พอค่ะ
เอาเหรอไม่ว่าจะดึงมาใบหนึ่ง
เอามานับซื้อ
เอามานับไปซื้อ
อันนี้
สิบี้ใส่หัวสิแม่นี่
ไม่เห็นแม่บอกว่าจะไปต่างประเทศก็เลยแบบว่า
คือไล่เลยใช่ไหม
ใช่ไปอาทิตย์หนึ่ง
ฉันไปที่หนึ่งจะกลับมาค่ะ
100,000พอไหมอ่ะ
ไม่พอค่ะ
โอ๊ยงั้นก็ไปสัก5,000ก็พอแล้วเนาะแต่ไม่ได้ มันแบบว่า มันกี่ใบอ่ะนับดูซิมันนับครบจริงไหมอันนี้
ไม่อยากให้ก็ไม่ให้ก็เอาไปเลยค่ะเขาขึ้นไปเลยจ้ะ
มันกี่ใบอ่ะ
นับสิ
นับเอา <laughs> ไม่อยากได้แต่ว่าดีวะเร็วเร็ว อันนี้คือ100,000 บาท แบบว่าเป็น
บัตรให้ผู้อื่นเป็นล้าน
pocket money นะครับผม pocket money แบบไปเที่ยว
คือไล่แม่ใช่ไหม
ใช่รีบไป
ฉันก็กลับมาเหมือนเดิมจ้าหนึ่งอาทิตย์
ไปนานๆก็ได้นะตั้งปีหนึ่ง
บอฉันมาไปอาทิตย์
แสนนี่ไหนไปใส่ปีหนึ่งดิ
เป็นบ้าบอ
อันนี้เงินสด
เงินเดือนยังไม่ได้เบิก
เอานับ เงินเดือนไม่เบิก
เงินเดือนเบิกเดือน
เงินเดือนเขาไม่ให้เบิกบริษัทบัญชีเขาไม่ให้เบิก
แม่บอกเราลูกแม่ห้างลูกเอาไปซะ
โอเค
เอาไปโลดอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงค่ะ
เอาไม่เอาจริงเหรอ
แม่ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เพราะแม่ไม่อยากให้ลูกมาบอกว่าให้เงินแม่เท่าไหร่ไง
เอาให้ไปเลย อันนี้เป็นเงินจริงเอาไป
มันจะพ่อใส่ตีนี่
อันนี้ไปอาทิตย์เดียวก็เขาเรียกว่า <laughs> พี่น้อง เขาเรียกว่าเป็น pocket money เดินทางหนึ่งอาทิตย์
ไปเดี๋ยวมาสู่
ทำไมอ่ะเจ้าหนี้มันเยอะ
หลังจากไรมึงเอาขึ้นกูไหมกูสิบางไหนมาสู่
เขาให้จริง อันนี้เขาให้จริง
ก็อันนี้ไม่ได้เล่นละครนะคะไม่เป็น
ให้เวลาเพราะว่าคุณแม่บอกว่าคุณแม่จะเบิกเงินเดือนล่วงหน้าแล้วแต่ว่าเราก็ตั้งใจจะให้อยู่แล้วเราก็เลยแบบ เออมันต้องเบิกดอกอะไรนี่เขากับทำทายแอบไปซื้อตัวเขาก็จ่ายอยู่แล้วเพราะว่า โดนปีที่ศาสตร์เพราะว่าปี3 ปีเท่านึงอย่างสิแม่3-4 ปีเท่านึง <laughs> ไม่ก็ให้นี่แหละวันแม่โดยความตั้งใจ
หัวยัง
ให้แบบเป็นของขวัญวันแม่เออเพราะแม่
ขอให้ลูก
ก็ขายของช่วยลูกอยู่
นะไปญี่ปุ่น
ถึงแม้จะบ้าๆบอๆก็ขายของได้อยู่
ไปญี่ปุ่นมันบอกไปญี่ปุ่นมันบอก
ไปไม่ได้หรอกเพราะจะไปไหนไม่ได้เพราะคิวงานมันว่างแค่เดือนละ2-3 วัน ก็เลยแบบว่าเออไปใช้บ่ได้เพราะว่าหนึ่งล่ะรายการบุ๊คพลอยต้องไปทุกสัปดาห์
อ้วนในวันนี้มาเอาเงินสด
เออเอาไปให้ธนาคารเอา
ว้าว
ให้ได้กับมีวิธีไปเอาเขาเองมันได้เลย
บอแม่รวยอยู่แล้วเงินแม่ก็ยังใส่บ่เหมือน
แอบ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 
แอบ
นั่นแหละเอาไปใส่มันคุ้มค่าคุ้มราคาพี่น้องมันแม่ล่ะไม่อย่างไรแล้วแค่นี้ล่ะ อันนี้ก็คือมันเป็นเขาเรียกว่า pocket money แต่ว่าคุณแม่เขาก็ทำงานเขาก็มีรีวิวของเขาอยู่เขาก็มีเงินเพจเงินอะไรเดือนละหลายแสนอยู่ อันนี้เป็นเศษเงินของเขาได้นี่
เจ้าหนี้โทรมาเลยสิว่า
สวัสดีเห็นคลิป ไม่คลิปนี้เป็นมันก็ไม่เกี่ยวกับนี่นี่ก็ส่วนนี่แต่ว่านี่เขาก็ซื้อตั๋วเครื่องบินเองอะไรอย่างนี้
อันนี้คือลูกให้ค่ะ
<laughs> อ่ะออกค่าทางเอง
นั่นแหละร่ำรวยร่ำรวยจ้าก่อนนะ
จ้า ทำอย่างไรพี่น้องเอาไปขอธนาคารเองเด้อ
พอโอนได้ปะ
พอโอนให้ อันนี้ เงินอันเนี้ยเจ้าภาพให้มาเมื่อวานนี้แหละก็ยังไม่ได้ใช้เลย <laughs> เจ้าภาพอย่าเพิ่
เดี๋ยว มันนี่เดี๋ยวกู
งด่านะครับผมโอเคแล้วพี่น้องเด้อบ๊ายบายไปแล้ว
ให้เสียลูกแล้วบานนี้
ผู้รักปากแข็ง
อยู่คลิปว่าให้เลยพี่น้องโอ้
เพื่อนแลนนี้เพื่อนจะหายไงเพื่อนเรียกฟาแลนนี้ หายจริงก็หายปลอมนะ
ให้
หายปลอม
ดีใจ
ดีใจว่าเพื่อนไหน ดีใจ
ลูกก็เลยสิให้น้ำโอ้
ฉันว่าหายดอก เพราะฉะนั้นตอนนี้ฉัน หิวเข่าแห้ง หันไปทางพุ่นพุ่นเอฟซีพุ่นอ่ะ เอาพูด อยู่หัวคลิปเด็กกับต้นคลิปเป็นไงหัวคลิปกับปลายคลิป
เอานี่ล่ะใส่หัวเลย
<laughs> โอเค ไปเที่ยวฟินแลนด์ให้สนุกสนานหนึ่งสัปดาห์
ไล่ฉันเหรอฉันกลับมา1 อาทิตย์ค่ะ
เออนั่นแหละรีบกลับมาเพราะว่าไม่มีคนซักผ้า
ตั๋วเครื่องบินค่ะเดี๋ยวเขาจะไผ่เขาเราส่งให้เธอเองไหน
เอาส่งเขามีมูลค่าด้วยของแม่น่ะ
ไปใส่ของเนี่ย
เอาไป FC ก่อนขอบคุณ FC ก่อน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เงินบริจาคขึ้นหนึ่งนั่นนี่ ไม่ได้
ลูกก็ไปให้งานมาลูกให้100,000 100,000นี่คือคอยก็บ่เคยจับเงินเป็นแสนดอกจริงๆเขาจับเงินเป็นล้าน พอได้ให้เพราะยัง ไม่ได้ผู้อื่นเป็นล้าน
เออ
พัดวางแผนมาคักเด้องานนี้
นั่นแหละไป วางแผนบาคากก็เบ็ดจะเราจะอีกเวียนมาบ้างไปบ้างอันไปบ้างอัน
มาจอบแล้วมาจอบอีก
สมุนไพรไปบ้างแล้วลงมาได้เลยเหรอท่าน
บ้างอยู่ติกูเห็นมึงถ่ายอยู่ด้วยมึงตัดในเรื่องหัวคอ
บายสุขสันต์วันแม่ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับผมที่มีแม่ก็แล้วก็ FC ทุกท่านที่เป็นแม่วันนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านด้วยนะครับผม FC ทุกท่านเป็นผู้ใดที่กำลังรับชมอยู่กับให้ลำเรื่องเงินทองเดินทางปลอดภัยแข็งแรงแข็งแรงสวัสดีครับ บาย